สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับมื้อนี้ก็สิเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนสุพรรณครับพี่น้องเนาะครับมีพี่น้องหลายท่านก็ รอรับชมรับฟังอยู่ครับผม ครับอยากจะเห็นเลข3ตัวของพ่อครับผม เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็มาแล้วเด้อครับผม3ตัวของพ่อเซียนสุพรรณครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้3ตัวแตกครับผมครับแตะวางหัวบังหันพอกัน จับให้71ครับพี่น้องครับผมตะวางไปลงล่างครับ จริงๆเลขตั้งหลักของพอเนี่ยมีทั้งบนทั้งล่างได้ครับผมครับพี่น้อง FC ลองไป พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม เอา คลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับผมกับพ่อเซียนสุพรรณครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของพ่อเซียนสุพรรณครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขของพ่อเซียนสุพรรณกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดี FC ด้วย
ครับพ่อ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพ่อเนี่ยเสียงนกเจ้าเจ้าเลย
อยู่ในไร่อ้อย
<laughs> ว่าแล้วพ่อ โอ้ธรรมชาติเลย ครับ วันนี้จะให้พ่อ
ธรรมชาติ
จับ3ตัวให้พี่น้อง FC ครับผมเผื่อได้กัน3ตัวตรงครับผม3ตัวตัวครับพ่อ
ถ้ามาก็มาตรงเลยไม่มาโต๊ดหรอก
โอ้มาตรงเลยครับผม
ครับ เฉพาะชอบ30ตัวเดียวนะ
อะไรนะครับพ่อ
งวดนี้เพราะชอบ30ตัวเดียว
ครับผม30ตัวเดียว
ไอ้หลักร้อยนะไม่มีศูนย์ไม่มีสามนะแปดตัว
ครับผม
ไม่มีศูนย์ไม่มีสามนอกจากนั้นก็จับเอา
ไม่มี0ไม่มี3ก็จะเริ่มจาก1
1 2 4
2 4 5 6 7 8 9
5 7 นั่นแหละมันมี8ตัวใช่ป่ะ
ครับผม
นั่นแหละใส่หลักร้อย
อ๋อง่ายๆนี่นะพ่อ
ไม่มีศูนย์ไม่มีสาม
ไม่มี0ไม่มี3เพราะว่าเป็น10หน่วยไปแล้วครับ
เฉ พาะ30นะ
ครับ
ชอบ30ตัวเดียว
ชอบ30ตัวเดียวแล้ว ถ้าพ่อจะหนักล่ะครับผม
ก็หนัก30นี่แหละ
คือหนักที่ว่ามีหลักร้อยครับผม
ก็ใส่หมดเลย8ชุดไง
เท่ากันเลยเลยครับผม
ไม่ใช่ไม่มันก็มี8ชุดไง30นะ
ใช่แต่ว่าพ่อแบบชอบส่วนตัวครับผม
มันเคลียร์ไอ้ ตัวซ่อมตัวไม่ได้หรอกหลักร้อยอ่ะ
อ๋อครับครับ
ที่เขาแม่นก็เอามาใส่ได้เลย
อ๋อ
มันก็จะง่ายมันก็จะเล่นง่ายใช่ป่ะ
ครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเลขหลักร้อยงวดนี้เป็นเลขคู่อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ ครับ
คู่ก็จะง่ายใช่ป่ะล่ะ
ใช่ครับผม เพราะว่า
คู่ก็เหลือสี่คู่ก็เหลือสี่ตัวนั่นเอง
ครับมันขี้มาสองสามงวดแล้ว
อ๋อถ้าคู่ก็มี2มี4มี6มี8ไงศูนย์ไม่มี
ใช่ครับผม
9แค่นั้นพอ
ครับ
ก็4ชุดพอ
แต่ว่าอีกสี่ชุดก็กันไว้
ก็กันไว้
ครับเน้นที่เป็นหลักร้อยคู่ไงอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ตัวละ ถ้าตัวละ500ก็200,000 กว่าแล้วเอาไงล่ะ
โอ้โห
<laughs> อ้าวก็ลงทุนน้อยไง
ห้าแปด 40 อา
2,000 2,000 ตัวแล้ว500ก็เพิ่งเท่าไหร่ 2,000
2,000ครับผม
ถูกต้อง250,000
ตรงๆไม่ต้องกลับครับผม
ยังไง มันไม่ต้องครับ
ครับ
99% นะถ้าหากว่ามันได้2ตัวมาน่ะ
<laughs> ครับ
นอกจากเบิ้ลเท่านั้นน่ะเบิ้ลหน้านะ ถ้าเบิ้ลล่างก็ถูกทุกงวดแหละถ้าเบิ้ลล่างอ่ะถ้าเบิ้ลหน้าน่ะมีผิด
ครับผม
ถ้าเบิ้ลล่างไม่กลัว
อ๋อ ครับ
ก็ไอ้เนี้ยไอ้อันก็4ชุดเล่น4ชุด
สี่ชุด สี่ชุดก็เน้นสี่ชุดลองสี่ชุดก็ได้นะพ่อเนาะ
สู้ อีกตัวนั้นก็ตายไปตัวละ20หรือ30ก็ตามใจ
ครับผม
ก็ไปหนักไอ้ตัวเล็กคู่นะ
ครับ230 430 630
830
830ครับผม
นั่นแหละมันก็มีแค่นั้นนะถ้าสมมติว่าเป็นเลขคู่นะ
ครับผม
แต่ไอ้งวดนี้ <laughs> งวดนี้มันดังจัดอ่ะ มันจะมาออกหรือเปล่าไม่รู้
ไอ้30นี่นะพ่อ
ครับครับ
<laughs> ครับ ก็
แล้วก็ เราระวังไอ้เลขไอ้เลือกตั้งด้วยนะ
เลขตัวไหนครับพ่อ
ก็ไอ้14ไง
วันที่14ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ก็
14
งวดนั้นนะตอนที่เขาตัดสินนะไอ้วันที่24ใช่ป่ะตัดสินว่านายกอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย
ครับ
ออก24แล้วงั้นดูนะ ได้แต่นึก
เอา
ได้แต่นึกว่าต้องออก24หรือ42ออก24มั้ง
<laughs> ครับผม
ตอนที่ว่านายกจะรอดหรือไม่รอดวันที่24อ่ะ
อ๋อ
มันต้องดูอย่างนั้นใน FC
ระวังให้ดีครับผม
บางทีจะไม่ออก14มาออก31อะไรเนี่ย
ครับ
จะว่ามันออกยากนะ
ครับ
มันต้องการไอ้31 1ไอ้41อะไรนี่แหละ
ครับ15อะไร14 1อะไรอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ครับผม
15ผมไม่ไป15
เอาไม่ไปครับผม
ไม่ไปแต่ที่ก็14 13เนี่ย
14 13เอา พ่อก็จัดมาให้แล้วเด้อครับผม หลักร้อย ครับ
นั่นแหละถ้าชอบคู่กันนั่นแหละสี่ตัวตัวละ500ก็เพิ่ง2,000 2,000ก็200,000กว่า
<laughs>
เอาไงล่ะ
โอ้
ขอให้มาเถอะขอให้มาเถอะ
ขอให้มา ครับ แต่พ่อนี่ชอบ30ตรงๆเด้อครับพี่น้องครับผม
สามตัวตัวเดียวมันนี่ไม่ออกไง
ครับ ครับ
มันเด่นมากเลย
ครับ
มันไม่มีตัวไหนชัดจะเด่นเท่ากับไอ้สามตัวนี้หรอก
ครับ
แล้วก็มันอยู่หลักสิบด้วยนะไอ้สามตัวเนี้ย
คิด ครับผม
เพราะมันชนกันมันมีแต่สามทั้งนั้นสองสูตรชนไอ้สูตรแข็งๆทั้งคู่อ่ะ
ครับพ่อ
แล้วงวดที่แล้วเนี่ยมันหลุดก็เลยเติมเข้าไปเป็น6ตัวหลักหน่วยอ่ะ
ครับผม
ชอบสูตรมากเลยหลักหน่วยอ่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับ
ล่างก็นั่นแหละล่างก็มี63ตัวเดียวเหมือนกัน
ครับผม
ถ้ารูดก็เอา6ก็ไว้หลักสิบ
ครับ
รูดไปเลย10ชุด ของตะวินดับก็ถอดออกมั่งอะไรมั่งมันคงไม่ใช่10ชุดหรอก
รูด ครับก็ติด0ติด5ก็ถอดออกไปครับผม
แล้วนี่ก็เหลือ8ชุดใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ก็นั่นแหละ
ครับ
ก็มันก็เหลือน้อยลงมาเหลือน้อยลงมาไง
ครับพ่อ เอานี่ครับผมเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่างครับพ่อเซียนสุพรรณครับ เอาลูกครับ
นั่นแหละ ให้ FC พิจารณาดู
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ก็งวดที่แล้วเนี่ยพ่อพูดไปว่า FC ต้องมีเงินใช้แน่งวดที่ผ่านมาเนี้ยนะ
ครับ
ก็ได้เงินใช้ไง
ครับ
ให้ไม่
<laughs>
<laughs> ให้ตัวเดียวด้วยนะ
ครับ71ตัวเดียว
มันก็ต้องเล่นล่างเล่นบนใช่ป่ะล่ะ
ครับผม
คนที่มีโชคมีวาสนานะ
ครับ
ที่คนที่ไม่มีโชควาสนาก็คือว่าเอาบนไปเลยเยอะ
ครับ
มันก็เป็น เงินเทวดาได้ยากเหมือนกัน
ครับ ได้ยากครับเอาวันนี้ได้เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะลองเบิ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ลงทุนดู
ครับพ่อลูกก็รบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผม
ครับขอให้โชคดี FC ด้วย
ครับ เช่นกันพ่อครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเลขของพ่อเซียนสุพรรณกัดมาสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วเด้อครับผมครับหลังจากที่ ว่างเลขในชุดแรกไปก็คือ30 40 31 41ครับผม พอกับมาเน้นคือ30ตัวเดียวเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ลักร้อยครับพี่น้องครับผมก็คือเลขที่นอกเหนือจาก30ครับก็มี1 2 4 5 6 7 8 9ครับ แล้วก็ เก่ามาเชียร์กันเลย ได้ยินหลายๆสำนักเพิ่นว่าเลขหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับผมอันนี้ก็คือ เป็นขี่ 2-3 งวดแล้วครับผมครับถ้าเกิดเป็นคู่ได้ก็จะมี2 4 6 8ครับผมที่จะมาว่างอยู่เป็นหลักร้อยให้30ครับผมครับก็มี2 3 0 4 3 0 6 3 0 8 3 0ครับผม อีกตัวร่องอีก4หางก็คือ1 3 0 5 3 0 7 3 0 9 3 0ครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับแต่เกิดมา30ก็เต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะกับพ่อเซียนสุพรรณ กันบนล่างก็ดีครับผมพี่น้องเนาะครับผมว่างหันเพิ่นกับ71ส่วนเลขล่างเพิ่นให้วิ่ง6ครับเพิ่นจับ6 3ตัวเดียวเลยครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่า เพิ่นก็อยากให้รูด6ถ้ารูด6ก็ตัดแม่วินออกไปครับผมคือ0กับ5ครับ เอา ถ่ายคลิปนี้เก่ามาแชร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ